จะมีสักกี่คนที่ลุยไปพร้อมกับชาวบ้านอย่างจริงจัง เราให้ความสำคัญในการลงมือทำมากกว่าการพูด ทำด้วยสองมือ พร้อมลุยไปกับพ่อแม่พี่น้องทุกคน ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ผมนายบัญญัติอิมรัง ขอโอกาสพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ศักยภาพว่าผมทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องได้มากเพียงใด แก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้อย่างไร ผมไม่ได้มีพลังพิเศษอะไร แต่ผมมีหัวใจรักบ้านเกิด หัวใจที่อุทิศให้ชุมชน ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ผมดีใจที่ได้ลงมือทำ สร้างชุมชนของเราให้เข้มแข็ง ผมบัญญัติอิมรัง เบอร์สอง พร้อมทำเพื่อตำบลของเรา สร้างตำบลของเราให้น่าอยู่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน ทุกระดับ ทุกหมู่บ้าน กล้าคิดกล้าทำ กล้านำกล้าพัฒนา เข้าใจคนรุ่นใหม่ ใส่ใจคนรุ่นก่อน เป็นผู้นำแบบผู้รับใช้ ถ้าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง ต้องออกจากกรอบเดิมๆ อนาคตของตำบลไผ่นกยุงต้องดีกว่าเดิม ผมขอโอกาสพัฒนาตำบลของเรา วันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ เข้าคูหา กาเบอร์สอง โปรดเลือก บัญญัติอิมรัง เบอร์สอง เบอร์สอง เข้ามาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่นกยุง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท เบอร์สอง เบอร์สอง
ยินดีรับใช้จะทำเพื่อเธอ ยินดีเสมอก็ทำด้วยหัวใจ อยากให้รู้เอาไว้ ไม่เคยยอมใครเหมือนเธอ แค่อยากให้รู้เอาไว้ ฉันยอมให้เธอผู้เดียว